วัดช้าวัดช้าทิงพารา ตาแม่งเป็นแววเลย ถ้าไม่มีแบบเออแย่งคำตอบนะแม่งตอบขอนแก่น
ไอตอบอีกเร็วลงไม่อ่ะ
สวัสดีครับอยู่พวกเราสี่แยกซอยเจ็ด วันนี้เราบอกเลยนะครับว่ามีเกมสนุกสนุกมาเล่นกันอีกแล้วนะแล้วต้องบอกเลยว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่พวกเราคิดค้นเองด้วยอ่ายังไม่มีรายการไหนเล่น
ยังเป็นเกี่ยวอะไรไทยๆอยู่ใช่ไหม
ใช่เป็นอะไรเกี่ยวกับไทยเพราะว่าเราอ่ะมีลองเล่นอาสาธุขอแม่งเป็นจริงเลย อ่าแล้วผมก็คือมันเป็นเกมทายแล้วเราอ่ะเอามาลองเล่นคลิปสั้นกันแล้วเดี๋ยวรอดูคลิปสั้นนะครับแต่ทีเนี้ยคลิปสั้นอ่ะมันสั้นไปมันเร็วไปอันนี้เราก็เลยขยายให้มันกว้างขึ้นแล้วก็มีบทลงโทษมาเพิ่มขึ้น
ไม่เหมือนตอนเล่นคลิปสั้นแล้วมันสนุกนะก็เลยเอามาเป็นคลิปใหญ่เลย
อ่ะครับเดี๋ยวไปดูกติกากันได้เลย
กติกาเกมทายป้ายบอกสถานที่ โดยเราจะให้ทีมงานจัดหาป้ายสถานที่นั้นๆ มาเป็นภาษาคาราโอเกะ แล้วจะให้พวกเราทาย ถ้าใครทายผิดก็จะโดนลุมตี โดยอาวุธในการตีทุกคนจะต้องจับฉลากหาเอาอาวุธของตัวเอง มาดูกันนะครับว่าเกมนี้ใครจะโดนหวดเยอะที่สุด
ไม่แต่วันนี้ไม่ได้ใช้ของตีเหมือนเดิมละวันนี้จะมีให้จับของตี
ใช่ใช่เหรอมีอุปกรณ์ด้วยเหรอ
มี
มีมีอุปกรณ์
มาจากมาเดี๋ยวว่าใครจะได้อะไรเป็นอาวุธประจำ
เอาใส่หมวกเอาใส่หมวกไปเลย เอาใส่หมวกไปเลย
ยื่นยื่นสวยๆน้องยื่นสวย
ตอนนี้ทุกคนได้อาวุธอยู่ในมือแล้วนะครับ
เอาแล้วเนี่ย
ตีได้อะไร
ๆกระบองคุริมาครับ
ยี่ทำไมเมื่อกี้กูจับไม่ได้ดีวะแม่งกูได้จับ
สายแล้วปวดจังหวะสุดปลาย
ไอ้รอมได้หมวกกันน็อกนะครับพี่ติ๊กได้
ขอสายฟ้า
ยาได้ถุง
ได้ถุงครับ
ส่วนริวได้ท่อแอร์ผมได้ขวดน้ำขวดน้ำนี่ตีใช้ฝาได้ป่ะครับ
ผมมั่นใจ
ไม่แต่ของไอ้ไอ้โรมอ่ะใครได้อะไรกูจะตียังไงก็ได้เพราะมันป้องกัน
อันนี้หม่งได้ไหมพี่
เทปนี้
เออหรือว่าให้โรมตอบถูกให้โรมหม่ง
หม่งได้ไหม
เทปเทปนี้เปิดศึกทีนะ
มา
เปิดอยู่แล้ว
มาโอเคตอนนี้พร้อมแล้ว
ครับข้อแรก
บ้านบางดอ
อ่าตอบดิ
เออ
โอเค
อ่าใครพี่ตี
บ้านบักดอก
เฮ้ย
ตัวไป
เฮ้ย
เฮ้ยเก่ง
เลยเฮ้ย
อุ้ยสะเทือน
ยี่สิบตกใจ
อุ้ยเหี้ยเจ็บว่ะไอ้สัส
ใจเยี่ยมเยี่ย
ดอกแรกเอาไปแบบผูกมิดผูกมิดผูกบ้านผูก
กูไม่มีผูกมิตรแล้ว
เออ
บ้านอะไรนะ
มาบ้านเฮีย
บ้านจันดาร์กอ่ะ
จินเดอร์
บ้านเจียกแดด
เฮ้ย
อ้าว
เยี่ยมครับ
นิวกูเปิดศึกอยู่แล้ว
ไอ้ริวแรงเหรอ
กูเปิดศึกอยู่แล้ว
แน่เอานะ
โอ้ย
ไม่เจ็บ
ไหนบอกถุงเจ็บไม่เจ็บอ่ะ
มันทำอ่ะ
บ้านจีกแดด
ย
เกินไป
แม่งดูคำตอบมาแน่นอน
มันไม่มีสองแง่สองง่ามเลย
เหี้ยกูยิ่งมาลองอะไรสัก
ไอสัตว์เอ้ย
มาเหี้ยใส่ผมมัน
ว่าใส่หมวกโดนดักไปอีก
เถื่อน
แต่เดือนหัวจริง
อะไรอ่ะ
ม่านจิกแดกไอ้เหี้ยแล้วคุณเจ็บ
ไม่มันไม่มีสองแง่สองง่ามเหมือนที่แล้วเลยแบบ
แล้วเอา
แล้วรู้ได้ไงไม่มีสองแง่สองง่าม
ก็กูอ่านตรงตัวเลยจิกแดก
ใข้อต่อไปข้อต่อไป
ช่ป่ะอยาก
โอ้โหอันนี้กูก็รู้
แก่งแก่งแน่นอน
แก่งส้มแมว
มา
มีกี่มีกี่เลยมีกอด้วย
ไม่เอาตรงรอยแยก
อุ้ยแขวนคอตายเหรอ
ไอ้ติ๊ก เอา อย่าโดน
เออ
ติ๊กไม่เอาตรงรอยแยกที่มัดผมอ่ะขาวๆอ่ะแบบให้โดนเนื้อสุด
เดี๋ยวกูปล่อยผมแล้วไอ้สัตว์
วัดเสาชิงช้าเหรอ
ยังไงครับเอ็มหนึ่งตีก่อนดิตีก่อนตีก่อน
อันนี้กูรู้
รู้เหรอ
รู้แต่ไม่งงไง
รู้แต่ไม่ตอบ เวยหลุมบูชา
วัดชะทิงพระ วัดชะทิงพระ
พูดเร็วเหรอพูดเร็วเหรอ
นี่
พูดเร็วเหรอ
วัดชาทิ้งพระ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ วัดชะทิงพลา
เจ็บ
วัดไทยชิงพารา
ตีตีก่อน
วัดอะไรอ่ะ
อ้าว
วัดอะไรอ่ะวัดชาทิ้งพระ
โอ้ย
โอ้ยโอ้โห
เมื่อกี้ใครตอบผิดวะ
ไม่มี ติง
ติงเหรอ
มันทิ้งก็ได้มันทิ้งก็ได้มันพาก็ได้ ผาก็ได้พลาพลา
วัดชาติงพลา
พาลาก็ได้
วัดช้าวัดช้าทิงพารา
นี่นี่
ไอ้ตีก่อนตีก่อนตีก่อน อุ้ยไอ้เหี้ยอยาก
บอก
กูตีธรรมดาเถอะมึงอย่าโกงได้ปะวะ
ไอ้เหี้ยมันสามารถตีมุมไหนก็ได้
แม่มึงพูดเองไง
มันคืออะไรวะวัดชะทิงพระ
วัดชะทิงพอ
วัดอะไร
วัดชัยเปล่า
เอ้ยนมก็ตอบได้นะ
วัดชะทิงผมคิด
วัดชาเทียงพารา
เทียงเหรอ
ใกล้เคียงใกล้เคียงวะ อุ้ยไอ้เหี้ย น้องขวดอ่ะโอ้โห
เหี้ย
กูเจ็บนะ
วัดชะติงปลา
วัดชะติงป่า อุ้ยวันออกเลยวันออกเลย
แตกเลย
เฮ้ยเหลือกู
แล้วตีได้ไหมเนี่ย
เออว่ะน้องเปลี่ยนด้านว่ะตีจับนี่ถนัดกว่า
คอแตกเลย
ไม่เอาไม่รู้อ่ะ
อะไรวะ
ยอมอ่ะ
ยอม
อ่านว่าวัดจัดทิ้งพระ
วัดจะทิ้งกูจะถูกแล้วเมื่อกี้
ได้ได้
กูบอกวัดชา
ไม่
ทิ้งพระ
วัดจัดทิ้งพระ
จะอ๋อมันออกมาจาก
เฮ้ยต่อครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเกิดเว้ย
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
เฮ้ยวันเกิด
โอเคยัง
เย้วันเกิดวัดโอ้โหเย่ดีใจแล้วกัน ดีใจเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดแล้ว
เฮ้ย
ใส่อะไรมาเนี่ย
ใส่อะไรมา
ถุงถุง
เฮ้ยไม่เกี่ยวดิถุงเดียว
ละ เห็นละ
ใครบอกถุงไม่เจ็บวะแม่
เชียด
ไอ้เหี้ยแสบ
เจ็บวะแม่
ใช่เหรอ
ถุงผ้า แดงเลย
ไอ้เหี้ยแม่งแสบโอ้โหแสบเลย
คือเนี่ย
กระเฉียบ
โอ้โห
ไอ้คำแรกมันชื่ออะไรนะเมื่อกี้วัดอะไรนะ
เฮ้ย โอ้โหเยอะ
วัดจุฬามณี
โอ้โห
ใช้อาศัยจังหวะกูเก็บตุ๊กตาอยู่
เอาดิเอาเร็ว เย็ดแม่
แค่ตีควันขึ้นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ็บตุ๊กตา
ไอ้เหี้ยยังตอบไม่ถูกสักข้อเลยสัสเอาหนองบัวลำพูไปเลย
ไป
โอ้โหเหี้ย
เหี้ยอะไรวะ หาดเลียมเสด็จ
เฮ้ยผิดผิดตีก่อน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 
กูทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยหลุดแล้วอ่ะ
หาดลำเสด็จ
นี่ไงตามหมอ
ลำ
ตีตี
ตีตี อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
หาดแหลมเสด็จ
ถูกต้อง
แล้วกูตอบว่าอะไร
แล้วใครตี
พี่ติ๊กตีพี่ตีเลย
ไม่ไม่ไม่ตีรอบ
เออตีตีพี่ตีเลือกตีพี่ตี
ไอ้เหี้ยไม่เจ็บเลยว่ะ
เมื่อกี้เขาบอกเขาจะกกหูผมไง
เหลาเหลา
จะกกหู
กกแน่กูแกล้งโง่ตีกันอ่ะ
ซา
โอ้โหตอบไม่ได้
สตึก
อ่าเร็วเร็ว
เอ้า
เอ้าถูก
ไอ้
กูคิดว่าศัตรู
เออ
เรียกว่าสตูน
มามา
โอ้
สตึก
เฮ้ยพี่ตีจะกกหู
นี่ได้เสียงดังเดียวเลยแม่งอยากใช้ฝาตียิ่งหายเลย
โอ้มาเถอะ
เฮ้ยเยอะ
โอ้โห
อ่ะพี่ป่ะ ปางอุ้ง
อ้าวผิดผิด
ผิด
ผิดออกเสียงผิดเราต้องปัก
เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ย สะเทือนคอเลย
ไอ้ตีเดี๋ยวก่อนมึงตีมันอ่ะ
มันมีหมวกกันน็อก
เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตาคนอื่น
เมื่อคิดว่าเป็นห่วงกู
ไอ้สัตว์มึงมาโคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ยคือ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
กูทับเบิก
โอ้โห
ถูกอ่ะ
โอ้โหมันไม่น่ายากเลย
แล้วโอ้โหแล้วเปิดมาไม่ครบด้วย
แล้วมึงเอาคนที่แบบเก่งภาษาอังกฤษมานั่งเล่นพวกกูเหี้ย
ไม่กูก็ตอบได้แต่กูไม่อยากตอบดิ
ไม่ไม่โง่กูอ่ะ
เมื่อกี้กูรู้เมื่อกี้กูรู้กูระเบิด
นี่รู้แล้วทำไมไม่ตอบอ่ะ
ไอ้สัตว์เยอะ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 
ตีเรียกมาไอ้สัตว์เบลอเลยนี่
สามพันบก
เอ
บกเหรอบก เฮ้ยมันสามพันบก
เอ๊ะ
สามพันบก
สามพันบก
สามพันบกสามพันบก
ถูกเหรอ
กรรมการโง่ เอาเอาหมวกกันน็อกตีเดี๋ยวก่อน
กูเลยจะบอกว่าผิดเลยสามพันบก
หูกรรมการที่ยินอย่างนั้น
มึงสามพันบกกูชัดเลยบก
สามพันบก
อะไรไม่มีเลย
ไอ้ไอ้ย้อนย้อน
เอาไปครับ
ว่า
เอาเอาเอาเฮ้ยอย่าอย่าเกมคือเกมเกมคือเกมเฮ้ยไม่เฮ้ยนั่นไม่ได้
อ่ะใบใบให้
เฮ้ย
หาหางหด
โอ้บอกไม่ถูก
ถูกป่าหมด
เฮ้ยเอาตีเอา อุ้ยแม่แฉลบหมู เจ็บ
อุ้ยโอ้ยมึงจะตีใครมึงนัดมึงเลย
ไอ้
เอาไว้ได้ตีแล้วเว้ย
อ่ะ
เหี้ยอะไร
มองไมโครเวฟ
ใช่เหรอ
มองไมโครเวฟ มองไมโครเวฟเหรอ
ลองมาเลยลอง
มาสุดท้ายเหรอสุดท้ายแล้ว ไม่ตอบ
มองธนูคลื่น
ไม่ตอบไม่ตอบ
อันนี้เล่นคำหรือว่าตรงตัวเลย ว่า
โม โมนาลิซาม
งมิกโล
อ่ะเอาอีกเอาอีก เอา เร็วเร็วเร็ว
มงไมโครเวฟ
ถูกต้องเลย ไอ้เหี้ยสุดท้าย
ท้ายเว้ย
แค่คำเดียว
มีคำนึงนี่
มีคำหนึ่ง
เฮ้ยคำนึงอ่ะ
แล้วทำไม ไม่ไม่คำสุดท้ายต้องให้เคดีด้วย
บาร์เบอร์พี่ก็ไม่ถึง
โอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยแม่งใจสั่นเมื่อกี้เห็น
อ่า
เอา
กดด้วย
แม่งไม่เจ็บตรงนี้ไม่เจ็บตรงกระดาษเลย
ไปก่อนกัน เฮ้ยเชี่ยตีเชี่ยแต่งหน้ากู
สีเออ
ท้ายคำท้าย คำสุดท้ายคำสุดท้าย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
มีคำสุดท้ายมีคำที่มันเอาออกไปอ่ะ
ไม่มันมีจริงเหรอมุ้งมุ้งไมโครเวฟอ่ะ
มึงพูดมงกูเลยลองมง
ตรงไหนวะที่ไหน
เหี้ย
มึงมองมาบอกมงกูก็เลย
มึงไปจังหวัดกูมั่งเนี่ย ไอ้เหี้ย น้อง
หนึ่ง
ก็ไม่ใช่แล้ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติ๊กก่อน
อ่ะติ๊กตอบตอบตอบขอนแก่นขอนแก่น
แก่น
ไปตอบอีเร็วกูลงไม่เหรอ
เฮ้ยกูตอบกูตอบมันตอบเขาไม่ได้อะไร
ไอ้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 ลม
กูตอบ
เก่งอาจารย์
เก่งอาจารย์
เฮ้ยยังไม่บอกใครตอบเลย
โอ้
อาโมคะ
โอ้
ทิ้งความเร็วเลย
อ่า
เป็นคำเป็นคำไม่เป็นคำ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
หนึ่ง
ร้อยเปลี่ยนแก่
สองสามกูหนึ่ง
ร้อยเปลี่ยนแก่
สามสามกูมาเลย
อะไร
อะไรรับเอง
นับเองยกเอง
ไอ้
อะไรคือการนับเองยกเอง
คำนี้มันง่ายขอนแก่นน่ะมันง่าย
เออขอนแก่นนะแล้ว เออกูก่อนเลยแกกระจาย
ขอนแก่น
มาไอ้
โอ้ย
มันอ่านว่าขอนแก่นเลยติ๊ก
เอาพีทขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่นพ่อเสียเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวช่วย replay หน่อยครับตอนนี้เบิร์ดสิว่าขอนแก่นขอนแก่น ตาแม่งเป็นแววเลย ถ้าไม่มีแบบเออแย่งคำตอบนะแม่งตอบขอนแก่น
กูได้เกิดละกูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตาย
ก็ไม่ใช่แล้ว
ไปตอบอีเร็วกูลงไม่เหรอ
ตาแม่งเป็นแววเลยกูเห็นอยู่เบิร์ดกระซิบอ่ะ แต่พอมันพอมันเห็นตัวหนังสือเนี่ยแม่งก็ ใช่เหรอใช่เหรอ
ไอ้ตัวเคเหมือนกันเนี่ย
โอเคโอเคเฮ้ยใช่ใช่เริ่มเริ่มใช่เหรอ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ขอนแก่นไม่ไม่ใช่แบบนี้ไอ้เหี้ย
แล้วมีการยกเองยกเองหนึ่งสองสาม
โอเคก็ให้มันจบไปเฮ้ยชื่อจริงคนไทย
เออได้
เออชื่อจริงคนไทย
แล้วเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ได้มันก็มียากๆอยู่
มันก็มียากๆแล้วก็มีง่ายๆปนกันไปอันนี้อย่างนี้ขอนแก่นเนี่ยนี่ก็เกือบตอบได้ เฮ้ยแต่หน้าตาหน้าตามันแววเลยไอ้เปิ้ลจะบอกอ่ะ แต่พอเห็นรูปเหมือนไอ้เปิ้ลมันเห็นตรงนั้นนะแต่พอเห็นรูปปุ๊บแม่งเริ่มบอก
ไอ้เรียวบอกผมพี่เปิ้ลว่าเรามาแก่งกระจาน
แก่งกระจานเออ
เลยพี่พี่ขอนแก่น
ไอ้เหี้ยพอไม่เห็นภาพปุ๊บไอ้เหี้ยตีก็เฮ้ยว่าแม่งเริ่มไม่เชื่อแล้วเชื่อไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยโลอ่ะเอ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มึงปล่อยตอบนะกูบอกเลย ภูมิใจเลยอ่ะไอ้
มึงเห็นเลยเหรอตามยิง
อุ้ยตาบอกตาแววเลย
ตามเห็นคอมเลยเหรอ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะอ่าก็ฝากให้ทุกคนดูด้วยผมคิดว่าน่าจะสนุกนะไม่น่าจะสนุกพวกเราเลยลองตั้งใจดูก่อนครับเข้าห้องน้ำก็ได้ลองถือโทรศัพท์เข้าไป
เออนั่งขี้อ่ะ
นั่งขี้แล้วลองดู
ประมาณสิบนาที
ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสี่แยกซอยเจ็ดด้วยสำหรับพวกเราวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ